เกือไก่พี่น้อง เกือไก่ ค่อยค่ำลงแลงละเกือไก่ เกือไก่ เท่านี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ได้ บ่หลายดอก เท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย ลูกมันสุดก่อนโตหลายๆ อะ ขายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเท่านี้ล่ะ ยังแต่พ่อแต่แม่มันพี่น้องเอ้ย ลูกมันขายเบิดแล้ว กำลังไข่อีกก็มีพี่น้อง กำลังฟักอยู่ก็มีแม่หนึ่งสองแม่พี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องไก่ 2 4 6 8 10 12 13 13 ตั๋วพี่น้องเอ๋ย 13 ตั๋ว อันไก่แดงอันกับไก่อันนั้นบ่ได้ถืกกันเด้พี่น้องเอ้ย หยับมาแหน่ หยับเอาไก่เตี้ยมากินแหน่ โอ้ย ไอ้แจ้มันย้านไก่ผู้แดง ตัวนี้บ่กล้าเข้ามา ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้อคืนนี่ไคแหน่ ดินแจบนี่ก็บ่ไง่ปานใดพี่น้อง ไง่กุ้ม ไง่กุ้ม โอ้ย โพดโพ ดินแจบนี่ก็ไคแหน่หน่อยหนึ่ง งามบ่พี่น้อง ได้สองผู้เด้อพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นน่ะกำลังเฮียนขันแตรดแตรด ลูกเพิ่นน่ะ น้อยๆ ค่ะพี่น้อง กำลังเฮียนขันพี่น้องเอ้ย ไก่แจ้ ไอ้แจ้นะพี่น้อง ไอ้แจ้ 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 ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ